ข่าวด่วนครับทุกคนยายเวอร์กลับมาแล้วนะครับส่องความเคลื่อนไหว Facebook ล่าสุดของยายเวอร์นะครับล่าสุดมีการอัปเดตนะครับมีข้อความว่าคอยวินรถเถื่อสิถึงบางพลีโอ้ยจอดฮากแหน่โซเฟอร์นะครับเรียกได้ว่ายายเวอร์เนี่ยก็โพสต์เป็นรูปตลกนะครับที่อยู่หลังฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับก็นะครับหลายๆคนที่คิดถึงยายเวอร์นะครับยายเวอร์กลับมาแล้วนั่นเองครับเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้เนี่ยเขาเล่นที่จังหวัดสมุทรปราการบางพลีนะครับทุกคนเรียกได้ว่ายายเวอร์เนี่ยก็พุ่งตรงไปที่บางพลีเลยนะครับก็สรุปได้ว่ายายเวอร์ยังไม่ออกจากหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนนะคืนนี้เราก็เตรียมตัวดูยายเวอร์ได้เลยสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่คิดถึงนะครับหลังจากที่ยายเวอร์โพสต์ Facebook นะครับก็มีแฟนคลับนะครับหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าดีใจมากเลยนะที่ยายเวอร์กลับมานะครับวันนี้รอดูยายเวอร์ด้านหน้าเวทีนั่นเองครับทุกคนนะเรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยนะครับสรุปสั้นๆเลยนะครับว่าแม่เวอร์ไม่ได้หายไปไหนนะครับแม่เวอร์เนี่ยกลับไปดูแลครอบครัวที่บ้านกลับไปดูแลแม่นั่นเองครับทุกคนนะคิดว่าบอสโจก็คงให้โอกาสอยู่ดีนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับยายเวอร์กลับมาแล้วครับ
วันนี้เขาเลยมาให้ย้อนหลัง ขอบคุณบ้านทางนงหญิงนะคะ
อยู่ซื้อกับเป็นปอบ
กันเลยสิ
กินเลยค่ะลูกเพราะว่าหน้าหนูก็เหมือนชิโกอยู่แล้ว
หน้าหนูไม่เหมือนแมงสดิ้ง
เออ
หน้าหนูน่ะเหมือนกิริดำ
เหรอ
แมงอีมุม
บอแม่ว่าหน้าเธอคือกิโกมันกินกิริได้อืม
อย่ากินลูกอย่ากิน
ว่าแบบบ่ได้คิดว่าแบบไหลออกมาคือปากกระเทยนี่ล่ะ ข้อมูลไหลรวดรวดออกมาโลดบ่ได้คิดยาก
อ่ะแม่มึงกากกัดหลังไม่แก้มยายเบอร์เบิ้งกูสิกินกิริดิบให้เบิ้งเอา
เนี่ย
เต้นการเห็ดเบิ้งไป
เอาจับไป
มา
แม่
<laughs> เอาแม่กินให้เบิ้งเหนียว
ลากินให้แม่กินหลายๆอย่าใส่ปากเลย
เอามาจับไปลูกกันยัน
ปล่อยเอามันไปปล่อย
ไหนเห็นบ่แม่บ่มันเสียเลยบ่
มันใครเหรอนั่งเอามันไปปล่อย
เดี๋ยว บักแรกนอนแอดแลดตอนนี้หาวเด้อพี่น้องบักแรกนอนแอดแลดตอนนี้อาบน้ำมาแล้วหาวแล้ว
เออ
ซืนขึ้นมาแล้ว
เสียเลย
อืมวิญญาณลิงเข้ามาแล้ว
ตายแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าไปเปิดขึ้นสีเขียวจะเต้นออกกันไหม มันเอาอหย่างมันเอากิริใส่กองไว้ที่บ้าน มึงคือขวางคือพอมึงอย่างนี้นะ ทีนี้กันนี้นะ
คือไผก่อน
คือพอมึง
พ่อโจ
เออ
พ่อโจมีคนบอกเพื่อนพ่อโจ
ดูดตะมาหุ้งไว้เลยกูไปกิน หากอย่ามันตาย
เออ
พ่อโจไม่ว่าว่าให้พ่อโจได้
มันว่าใครตาย
เสียงพ่อโจ
กินสีเขียวพ่อโจ ต้องต้องกินตะลูก
บ้านเรากับบ้านในแปลงดูตำหูยี่เบอร์ไปกิน
นอนตื่นขึ้นดูตะมาหุ้งจวบจวบกูไปกินเจยป่ะ วันนี้เขาเลยมาให้ย้อนหลัง ขอบคุณบ้านทางนงหญิงนะคะ
ถ้าขนมอาหมา
อยู่เสื้อกับเป็นปอบ
อย่าใช้ปากเลยลูก
กันแล้วสิ
กินเลยค่ะลูกเพราะว่าหน้าหนูก็เหมือนชิโกอยู่แล้ว
หน้าหนูไม่เหมือนแมงสดิ้ง
เออ
หน้าหนูน่ะเหมือนกิริดำ
เหรอ
แมงอีมุม
บอแม่ว่าหน้าเธอคือกิโกมันกินกิริได้อืม
อย่ากินลูกอย่ากิน
ว่าแบบบ่ได้คิดว่าแบบไหลออกมาคือปากกระเทยนี่ล่ะ ข้อมูลไหลรวดรวดออกมาโลดบ่ได้คิดยาก
อ่ะแม่มึงกากกัดหลังไม่แก้มยายเบอร์เบิ้งกูสิกินที่ลิดิให้เบิ้งเอา
เนี่ย
เต้นการเห็ดเบิ้งไป
เอาจับไป
มา
แม่
<laughs> เอาแม่กินให้เบิ้งเหนียว
ลากินให้แม่กินหลายๆอย่าใช้ปากเลย
เอามาจับไปตัวกันยัน
เบิ้งเอามันไปปล่อยมัน
แต่เห็นบ่แม่เวอร์มันเสียเลยบ่
มันใครเหรอนั่งเอามันไปปล่อย
เดี๋ยว บักแรกนอนแอดแลดตอนนี้หาวเด้อพี่น้องบักแรกนอนแอดแลดตอนนี้อาบน้ำมาแล้วหาวแล้ว
เออ
ซืนขึ้นมาแล้ว
ตายแล้ว
อืมวิญญาณลิงเข้ามาแล้ว
ตายแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าไปเปิดขึ้นจีเข็บจะเต้นออกกันไหม มันเอาอหย่างมันเอากิริใส่กองไว้ที่บ้าน คือขวางคือพอมึงอย่างนี้นะ ทีนี้กันนี้นะ
คือไผก่อน
คือพอมึง เออ
พ่อโจมีคนบอกเพื่อนพ่อโจ
ดูดตะบะหุ้งไว้เลยกูไปกิน หากอย่ามันตาย
เออ
พ่อโจไม่เวอร์ว่าให้พ่อโจได้
มันว่าใคร
เขียวพ่อโจเสียบ
เออ
ฮะ
เขียวพ่อโจ
กินสีเขียวพ่อโจ ต้องต้องกินเจ้าลูก
บ้านเรากับบ้านในแปลงดูตำหูยี่เบอร์ไปกินเซ่เลยวะ
นอนตื่นขึ้นดูตะมะฮุ่งจวกจวกกูไปกินเจยป่ะ
อีหยังไงจ๊ะ
ท้องกาละเวกเสกมนต์ขังใส่ผู้เฒ่าถึงยามเศร้ายาสุติง ฟังแล้วมิดอิงติ่งลืมเชี่ยวมากพันยา ออกกุโตสิมาลีเฮียมุงเด้อความกัง ผู้ข้าลำวันนี้ดีบ่ดีเอ้ยอย่าฝ่าว่า ลังเถือโปบลาบักแตงสร้างดอกหน่วยไป ทอละนี้ยางยายโน ไปความป่าพนาดอน
ไปมันรอดเลยเด้อ
ลูกหลานวอนมาใส่ จากสัวคืนในเธอเจ้า อย่ามีความมองเศร้าให้แลมองบัดล่องโอ วอนหอดองค์เทโว พระอินทาธิราไทยอยู่เทิงฟ้าฝ่ายสวรรค์เอ้ย ละครชั้นสักโก ให้มาเป็นหัวกันไพ่พานดอกมันกาย แฟนทั้งหลายมา